ใช้แรงกับมันหน่อย
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องไอวอนนาเทลของเราอีกเช่นเคยครับคำเตือนเนื้อหานี้มี
ใช้แรง
spoil คลิปนี้มี spoil แต่ท่านไม่อยากโดน spoil แนะนำให้ไปหาหนังดูก่อนแล้วค่อยกลับมาดู spoil กันทางเราครับ และหนังหรือภาพยนตร์ที่ผมจะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันในวันนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องราวของแฟรงค์อดีตนักโจรกรรมอัญมณีที่เข้าสู่ช่วงวัยชราแล้วทำให้ความทรงจำของเขาเนี่ยเริ่มถดถอยลงไปครับจนกระทั่งลูกชายของเขาเนี่ยได้นำหุ่นยนต์มาให้กับแฟรงค์เพื่อคอยดูแลเขาตัวแฟรงค์เนี่ยจึงปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ครับว่าจะปั้นให้หุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยมารับช่วงต่อการโจรกรรมจากเขาไปและเรื่องราวเนี่ยจะเป็นเช่นไรต่อไปแต่ก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันนะครับผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้และอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยผมก็ขอเชิญเพื่อนๆรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Robot and Frank ได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับมันได้เริ่มต้นขึ้นจากแฟรงค์ชายวัยชราครับที่ในตอนนี้เนี่ยเขากำลังอยู่บ้านเพียงลำพังจนกระทั่งกลางดึกคืนหนึ่งนะครับเขาได้ทำการงัดเข้าบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ค้นข้าวของภายในเพื่อที่คิดจะขโมยไปครับแต่แล้วจู่ๆเนี่ยเขาก็ได้เห็นรูปถ่ายของครอบครัวของตัวเองเขานะครับจึงนึกขึ้นได้ว่าเนี่ยเป็นบ้านของเขาเขาเนี่ยจึงหยุดการกระทำทุกอย่างแล้วก็ขึ้นไปนอนแทนครับ และในเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับแฟรงค์เนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็เก็บกวาดข้าวของต่างๆที่ตัวเองงัดแงะไว้เมื่อคืนแล้วก็ออกจากบ้านไปยังห้องสมุดในตัวเมืองครับ โดยแฟรงค์นะครับมักจะมาที่ห้องสมุดเป็นประจำเพราะเขานะครับแอบชอบเจนนิเฟอร์บรรณารักษ์ในห้องสมุดแห่งนี้แต่เขาเนี่ยก็ต้องได้ยินข่าวร้ายจากเธอครับเพราะห้องสมุดเนี่ยจะปิดปรับปรุงในอีกไม่ช้าเพื่อให้มันเนี่ยทันสมัยขึ้นไม่นานนักนะครับฮันเตอร์ลูกชายของแฟรงค์เนี่ยก็ได้โทรเข้ามาครับเพื่อชวนเขาเนี่ยไปกินข้าวด้วยกันแต่แฟรงค์เนี่ยต้องการจะไปกินข้าวที่ร้านประจำเท่านั้นจนลูกชายนะครับพูดออกมาว่าร้านประจำนั้นปิดตัวลงไปต้องนานแล้วแต่แฟรงค์เนี่ยก็ยังไม่เชื่อครับจนเขาเนี่ยได้ไปเห็นด้วยตาตัวเองว่าร้านอาหารร้านประจำของเขานั้นในตอนนี้เนี่ยกลายเป็นร้านขายสบู่ไปแล้วโดยเขานะครับก็ไม่รีรอที่จะเข้าไปสำรวจภายในร้านสบู่นั้นแต่เพราะความที่เขาเนี่ยเคยเป็นอดีตหัวขโมยครับเขาเนี่ยจึงไม่พลาดที่จะขโมยสบู่ติดมือไปโดยที่เจ้าของร้านเนี่ยจับเขาไม่ได้เลยด้วยซ้ำหลังจากนั้นนะครับเขาเนี่ยก็ได้เดินกลับบ้านไปและระหว่างทางนะครับฮันเตอร์ลูกชายของเขาเนี่ยก็ได้บีบแตรเรียกให้แฟรงค์ขึ้นรถแล้วก็บอกพ่อของตัวเองว่าทำไมเดินกลับมาคนเดียวล่ะครับไหนบอกจะให้ผมไปรับไงฝ่ายแฟรงค์นะครับเขาก็ทำหน้างงๆเพราะเขาเนี่ยหลงหลงลืมๆแล้วแต่ก็ขึ้นรถกลับบ้านไปกับฮันเตอร์ด้วยครับเมื่อมาถึงบ้านแล้วเนี่ยฮันเตอร์นะครับก็ได้นำหุ่นยนต์พ่อบ้านออกมาให้กับแฟรงค์พ่อของเขาเพื่อที่จะให้มันนะครับได้ช่วยเหลือพ่อของตัวเองแต่แฟรงค์เนี่ยก็ไม่ประทับใจในหุ่นยนต์ตัวนี้สักเท่าไหร่ครับเพราะเขาคิดว่ามันเนี่ยเป็นหุ่นยนต์สังหารจนสุดท้ายแล้วนะครับฮันเตอร์เนี่ยต้องขู่พ่อของตัวเองว่าถ้าพ่อไม่รับหุ่นยนต์เอาไว้ผมจะพาพ่อไปอยู่ที่ศูนย์ความจำคนเดียว พอได้ยินแบบนั้นแล้วนะครับแฟรงค์เนี่ยก็เลยจำยอมรับหุ่นยนต์พ่อบ้านเอาไว้ก่อนที่ฮันเตอร์เนี่ยจะกลับไปแล้วก็ทิ้งให้แฟรงค์อยู่กับหุ่นยนต์เพียงลำพังครับ และหลังจากที่ฮันเตอร์เนี่ยได้กลับไปแล้วครับแฟรงค์เนี่ยก็พยายามที่จะปิดเครื่องหุ่นยนต์พ่อบ้านตัวนี้แต่พอฮันเตอร์นะครับได้ตั้งให้หุ่นยนต์เนี่ยทำงานตลอดเวลาเขาเนี่ยจึงไม่สามารถปิดเครื่องมันได้ครับและในเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยหุ่นยนต์ก็ได้มาปลุกให้แฟรงค์ตื่นขึ้นจากที่นอนครับเพื่อทำกิจวัตรตามที่หุ่นยนต์เนี่ยได้จัดเอาไว้ให้เพื่อเป็นการกระตุ้นระบบประสาทความจำของแฟรงค์เนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นครับเพราะความจริงแล้วเนี่ยหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่หุ่นยนต์พ่อบ้านแต่เป็นหุ่นยนต์ดูแลสุขภาพนั่นเองแต่แฟรงค์เนี่ยก็ยังคงดื้อรั้นและก็ไม่ยอมทำตามครับจนหุ่นยนต์เนี่ยบอกกับแฟรงค์ว่า ผมจะติดต่อหาฮันเตอร์แฟรงค์เนี่ยก็เลยยอมทำตามที่หุ่นยนต์บอกครับทั้งการกินอาหารที่หุ่นยนต์ทำมาให้และการออกกำลังกายอย่างที่หุ่นยนต์บอกให้เขาทำครับหลังจากนั้นเนี่ยแฟรงค์ก็ได้ไปที่ห้องสมุดในเมืองอีกครั้งแต่ในครั้งนี้นะครับเขาเนี่ยได้บอกให้หุ่นยนต์รอเขาอยู่ด้านนอกและเขาเนี่ยจะเข้าไปในห้องสมุดเพียงคนเดียว และเมื่อเขานะครับได้เข้าไปในห้องสมุดแล้วเนี่ยเขาก็ได้เจอกับเด็กรุ่นใหม่ที่จะมาแปลงโฉมห้องสมุดให้ทันสมัยยิ่งขึ้นครับส่วนฝ่ายเจนนิเฟอร์เนี่ยก็เลยพาเขาไปดูห้องหนังสือเก่าแก่ที่เธอชอบและมันเนี่ยจะถูกเก็บรักษาไว้ที่นี่เป็นอย่างดีไม่นานนักนะครับแฟรงค์เนี่ยก็ได้เดินออกมาแล้วก็เห็นหุ่นยนต์ของเขาเนี่ยกำลังโดนเด็กๆเนี่ยลุมแกล้งอยู่เขานะครับก็เลยบอกหุ่นยนต์ว่าถ้าทีหลังโดนแกล้งอีกก็พูดออกไปว่าระบบกำลังจะทำลายตัวเอง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เข้าใจนะ ต่อจากนั้นนะครับแฟรงค์เนี่ยก็ได้พาหุ่นยนต์ไปที่ร้านสบู่และแน่นอนนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ลืมที่จะขโมยสบู่ใส่กระเป๋ามาด้วยแต่แล้วนะครับเจ้าของร้านเนี่ยก็ดันเห็นเขาเข้าพอดีเขานะครับก็เลยจำต้องวางสบู่กลับที่เดิมก่อนที่จะเดินออกจากร้านไปครับ และระหว่างทางกลับบ้านนะครับหุ่นยนต์เนี่ยก็ได้นำสบู่ออกมาให้กับแฟรงค์เพราะมันนะครับคิดว่าแฟรงค์เนี่ยลืมหยิบมาด้วยทำให้แฟรงค์นะครับปิ๊งไอเดียหนึ่งขึ้นมาได้โดยเขานะครับก็เลยเริ่มสอนการสะเดาะกลอนประตูให้กับหุ่นยนต์ซึ่งมันนะครับก็ทำได้สำเร็จอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่แฟรงค์เนี่ยจะคาดคิดเอาไว้ครับและแล้วนะครับก็ถึงเวลาเริ่มภารกิจแรกของเขากับหุ่นยนต์โดยแฟรงค์นะครับได้พาหุ่นยนต์เนี่ยไปขโมยหนังสือเก่าแก่ที่ถูกเก็บรักษาไว้ในตู้ที่ถูกปิดล็อกเอาไว้สนิทในตอนกลางดึกซึ่งแฟรงค์นะครับเป็นคนจัดการกล้องวงจรปิดกับเสียงสัญญาณกันขโมยส่วนฝ่ายหุ่นยนต์เนี่ยทำหน้าที่สะเดาะกลอนประตูและทุกอย่างเนี่ยก็เป็นไปได้อย่างราบรื่นครับจนพวกเขาเนี่ยสามารถขโมยหนังสือเก่าแก่ออกมาได้สำเร็จแต่พวกเขาเนี่ยก็ทำพลาดไปอย่างหนึ่งคือแฟรงค์เนี่ยลืมวางแว่นตาทิ้งเอาไว้ในห้องสมุดซะอย่างนั้นครับ ตัดมาที่ที่เช้าวันต่อมาครับในตอนนี้เนี่ยแฟรงค์ได้ห่อหนังสือเก่าที่เขาขโมยมาได้เพื่อนำมันนะครับไปให้กับเจนนิเฟอร์ในงานเลี้ยงฉลองห้องสมุดด้วยกันแต่ตัวเขาเนี่ยกลับไม่มีจังหวะให้เธอเลยครับเพราะเจคหนุ่มหน้าใหม่ไฟแรงที่เป็นคนริเริ่มแปลงโฉมห้องสมุดเนี่ยได้เข้ามาขัดจังหวะทั้งคู่พอดีโดยเจคนะครับเขาเนี่ยได้สงสัยว่าแฟรงค์เนี่ยเป็นคนขโมยหนังสือไปแต่ฝ่ายแฟรงค์นะครับกลับไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเลยในตอนนี้เนี่ยเขากำลังเห็นแฟนของเจคใส่เครื่องเพชรมูลค่าสูงลิบทำให้เขานะครับคิดแผนปล้นขึ้นมาได้อีกครั้ง และหลายวันต่อมานะครับแฟรงค์เนี่ยก็ได้วางแผนที่จะปล้นเครื่องเพชรของแฟนเจคกับหุ่นยนต์คู่ใจของเขาครับแต่แล้วจู่ๆเนี่ยลูกสาวของเขาอีกคนหนึ่งก็เดินทางมาหาเพื่อมาอยู่ดูแลเขาแทนหุ่นยนต์ครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเธอไม่สามารถมาอยู่ได้เนื่องจากงานของเธอเนี่ยต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลาแต่พอเธอเองนะครับก็ไม่ชอบให้หุ่นยนต์เนี่ยมาดูแลพ่อของเธอเธอนะครับก็เลยเลือกพ่อมากกว่างานที่ผ่านมาทั้งหมดเธอเนี่ยได้ปิดการทำงานของหุ่นยนต์ลงไปซะโดยที่แฟรงค์นะครับไม่ชอบอกชอบใจเอาซะเลยเพราะแผนปล้นของเขาเนี่ยจำเป็นต้องมีหุ่นยนต์ตัวนี้ครับเขาเนี่ยจึงพยายามเปิดเครื่องหุ่นยนต์โดยที่ไม่ให้ลูกสาวรู้แต่พอเขาเนี่ยไม่รู้ password ครับเขาเนี่ยจึงเปิดเครื่องไม่ได้และแฟรงค์เนี่ยก็ได้พยายามบอกกับลูกสาวว่าหุ่นยนต์เนี่ยดูแลเขาได้ดีแค่ไหนโดยมันนะครับช่วยทำความสะอาดบ้านในทุกๆวันแต่ลูกสาวของเขานะครับก็ยังไม่ยอมอยู่ดีแฟรงค์เนี่ยก็เลยรื้อข้าวของภายในบ้านครับเพื่อให้ลูกสาวเนี่ยยอมเปิดการทำงานของหุ่นยนต์ขึ้นอีกครั้ง จนกระทั่งรุ่งเช้านะครับแฟรงค์เนี่ยเขาได้ตื่นขึ้นจากการนอนหลับแล้วก็ออกจากห้องมาแล้วก็เห็นข้าวของภายในบ้านเนี่ยอยู่เป็นที่เป็นทางแล้วก็ดูสะอาดเอี่ยมอ่องลูกสาวนะครับก็เลยบอกกับแฟรงค์ว่าเธอเนี่ยแอบเปิดเครื่องหุ่นยนต์ให้มาช่วยเธอทำความสะอาดบ้านเองและแฟรงค์เนี่ยก็เลยบอกลูกสาวว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นเพื่อนของพ่อเปิดการทำงานของมันเถอะจนลูกสาวนะครับยอมใจอ่อนแล้วก็เปิดเครื่องหุ่นยนต์ให้กับแฟรงค์ครับหลังจากนั้นนะครับแฟรงค์เนี่ยเขาก็ได้แอบกระซิบกับหุ่นยนต์ว่าเราต้องลงมือตามแผนที่วางกันไว้แล้วในคืนนี้ พอตกดึกนะครับแฟรงก์กับเจ้าหุ่นยนต์เนี่ยก็ได้บุกเข้าไปในบ้านของเจคเพื่อไปขโมยเครื่องเพชรครับและทุกอย่างเนี่ยก็ดูจะเป็นไปได้ด้วยดีเพราะถึงแม้ว่าเครื่องเพชรเนี่ยจะอยู่ในตู้เซฟที่ต้องใส่รหัสถึงสามตัวเจ้าหุ่นยนต์เนี่ยก็สามารถปลดล็อกตู้เซฟได้อย่างง่ายดายอีกทั้งยังสามารถหนีออกจากบ้านของเจคมาโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นได้สำเร็จครับ ตัดมาในตอนรุ่งเช้านะครับในวันนี้นะครับเจคเนี่ยได้มาที่บ้านของแฟรงค์พร้อมกับตำรวจเพราะประวัติเก่าของแฟรงค์เนี่ยที่อื้อฉาวเรื่องการขโมยของทำให้เขานะครับตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ทันทีแต่พอยังไม่มีหลักฐานใดที่จะมัดตัวแฟรงค์เอาไว้ได้ตำรวจนะครับเลยทำได้แค่มาดูท่าทีของแฟรงค์ก่อนเท่านั้นแต่ไม่นานนักหลังจากนั้นนะครับลูกสาวของแฟรงค์เนี่ยก็ได้บอกลาแฟรงค์เพื่อที่เธอเนี่ยจะได้กลับไปทำงานตามเดิมทำให้ตอนนี้นะครับที่บ้านเนี่ยเหลือแค่แฟรงค์กับหุ่นยนต์แค่สองคนแล้วต่อจากนั้นเนี่ยแฟรงค์เขาก็เลยรีบทำลายหลักฐานการวางแผนปล้นทิ้งทั้งหมดครับเพราะมีรถตำรวจเนี่ยมาคอยสอดแนมเขาอยู่ตลอดเวลาแต่ฝ่ายหุ่นยนต์นะครับก็ได้บอกแฟรงค์ขึ้นมาว่า มีหลักฐานชิ้นหนึ่งที่เอาผิดแฟรงค์ได้นั่นคือความทรงจำของผมแฟรงค์ต้องลบความทรงจำของผมทิ้งซะ แต่แฟรงค์นะครับก็ยังคงไม่ลบความทรงจำของหุ่นยนต์ทิ้งอยู่ดีเขานะครับได้นำเครื่องเพชรเนี่ยใส่ไว้ในถุงพลาสติกแล้วก็แกล้งป่วยครับเพื่อให้ฮันเตอร์ลูกชายของเขาเนี่ยเข้ามาเยี่ยมและแฟรงค์นะครับก็ขอให้ฮันเตอร์เนี่ยนำกระเป๋าที่ใส่ของที่เขาเคยขโมยเมื่อก่อนเนี่ยไปซ่อนให้ซึ่งฮันเตอร์เนี่ยก็ยอมทำตามที่พ่อบอกครับ แต่ในขณะนั้นเองครับที่ฮันเตอร์เนี่ยกำลังจะเอากระเป๋าไปซ่อนอยู่นั่นเองจู่ๆนะครับพวกตำรวจที่แอบซุ่มอยู่เนี่ยก็ได้เข้ามาหาฮันเตอร์แล้วก็เปิดดูกระเป๋าของแฟรงค์ในทันทีครับแต่ข้างในนั้นเนี่ยกลับไม่มีเครื่องเพชรอยู่เลยพวกตำรวจนะครับจึงได้เข้ามาในบ้านของแฟรงค์เพื่อค้นหาเครื่องเพชรครับแต่พวกเขาเนี่ยก็กลับไม่เจออะไรเลยจนกระทั่งเจคนะครับนึกขึ้นมาได้ว่าจำเป็นต้องตรวจดูความทรงจำของหุ่นยนต์ด้วยเจ้าหุ่นยนต์เนี่ยก็เลยพูดออกมาตามที่แฟรงค์เคยบอกเอาไว้ครับว่า กรุณาอย่าคุกคามผมระบบกำลังจะทำลายตัวเองใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง พอเป็นแบบนั้นแล้วนะครับก็เลยทำให้พวกตำรวจและเจคเนี่ยรีบวิ่งหนีออกจากบ้านกันไปหน้าตาตื่นเลยทีเดียวครับเหลือเพียงไว้แค่ฮันเตอร์ที่ยังคงนั่งอยู่ข้างๆหุ่นยนต์เพราะเขานะครับรู้ว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยไม่มีระบบทำลายตัวเองส่วนแฟรงค์นะครับก็ได้ออกจากทางประตูหลังบ้านก่อนที่จะขับรถออกไปรับหุ่นยนต์ขึ้นรถครับแล้วก็หนีพวกตำรวจไปด้วยกัน และระหว่างทางนั้นเองครับเจ้าหุ่นยนต์เนี่ยก็พยายามบอกให้แฟรงค์เนี่ยลบความทรงจำของเขาเนี่ยทิ้งไปซะเพื่อทำลายหลักฐานแต่ฝ่ายแฟรงค์เนี่ยก็ไม่ยอมทำครับเพราะเขาเนี่ยคิดว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นเพื่อนของเขาไปแล้วจนกระทั่งทั้งคู่นะครับได้ไปถึงบ้านของเจนนิเฟอร์เพื่อซ่อนตัวกันแต่แล้วจู่ๆนะครับแฟรงค์เนี่ยก็ได้เห็นรูปของตัวเองและก็เจนนิเฟอร์ที่แขวนอยู่บนผนังบ้านของเธอครับนั่นนะครับทำให้แฟรงค์เนี่ยนึกขึ้นมาได้ว่าเขากับเจนนิเฟอร์เนี่ยเคยแต่งงานมีลูกกันก่อนที่จะหย่าร้างกันไปครับ พอเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยแฟรงค์นะครับก็ตกใจกับสิ่งที่เห็นตรงหน้าเป็นอย่างมากเพราะเขาเนี่ยความจำเสื่อมครับเขาเนี่ยก็เลยเดินออกจากบ้านของเจนนิเฟอร์ไปกับหุ่นยนต์เพื่อกลับบ้านของตัวเองซะอย่างนั้นครับและเมื่อกลับมาถึงที่บ้านแล้วเนี่ยแฟรงค์นะครับก็ได้เห็นตำรวจที่นั่งคอยเขาอยู่หน้าบ้านเขาเนี่ยจึงรีบเข้าไปในบ้านกับหุ่นยนต์ครับแล้วก็ล็อกประตูเพื่อไม่ให้ตำรวจเนี่ยเข้ามาได้จนสุดท้ายนะครับทั้งคู่เนี่ยหมดทางที่จะหนีแล้วแฟรงค์เนี่ยจึงตัดสินใจที่จะลบความทรงจำของหุ่นยนต์ทิ้งซะเพื่อทำลายหลักฐานชิ้นสุดท้ายครับ และหลายวันต่อมานะครับแฟรงค์เนี่ยก็ถูกส่งตัวไปยังศูนย์ดูแลความทรงจำด้วยตัวคนเดียวไม่นานนักเนี่ยเจนนิเฟอร์กับลูกๆของพวกเขาเนี่ยก็ได้เข้ามาเยี่ยมแล้วก็กินข้าวด้วยกันอย่างมีความสุขครับแต่ก่อนที่ฮันเตอร์เนี่ยจะได้กลับไปแฟรงค์นะครับก็ได้ส่งจดหมายให้กับลูกชายของตนเพื่อบอกที่ซ่อนเครื่องเพชรที่แอบไว้ในสวนหลังบ้านครับ ก่อนที่เขานะครับจะกลับเข้าไปในศูนย์วิจัยและก็ได้เจอกับหุ่นยนต์รุ่นเดียวกันกับที่เคยดูแลเขาและมันนะครับกำลังดูแลคนป่วยคนอื่นๆในศูนย์วิจัยนี้อยู่ก่อนที่แฟรงค์เนี่ยจะยิ้มออกมาอย่างมีความสุขครับและหนังเนี่ยก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Robot and Frank ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของผมหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังดีที่รู้สึกได้ถึงแม้ว่ามันเนี่ยจะเป็นเพียงแค่หุ่นยนต์แต่มันก็สามารถทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยมีความสุขขึ้นมาได้ครับแม้จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆก็ตามและเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นกันว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ เจ็ดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ คะแนนเลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมก็อยากจะประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook กันแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนมาให้ผม spoil เนี่ยก็จิ้มที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเราด้วยนะครับและในวันนี้นะครับไอวอนนาเทลเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ